สวัสดีค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆชมคลิปนะคะ ช่องกาญจนาหนึ่งสาม Channel นะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้การกำลัง ถ่ายภาพนะคะ ถ่ายคลิปนะคะ ณ บริเวณแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ณหาดราไวย์ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้การต้องขออภัยด้วยนะคะ การไลฟ์สดของการไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะ ว่าสัญญาณเน็ตหยุดชะงักนะคะ ไม่แรงพอนะคะที่จะสามารถไลฟ์สดได้ ฉะนั้นการขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ถ่ายคลิปนะคะ บริเวณแหลมพรหมเทพวันนี้การจะมากับพี่ปราณี พี่ปราณีสวัสดีค่ะ พี่ปราณี say hello กับกล้องหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปราณีนะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อเพื่อนๆค่ะ วันนี้ช่องกาญจนาหนึ่งสาม Channel นะคะ เป็นช่องยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะ เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ แต่มีใจรักนะคะในการทำคลิปสวยๆงามๆนะคะ มาฝากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ณ ขณะนี้ พี่การกำลังถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายพระอาทิตย์ ตกน้ำนะคะ ยามพระอาทิตย์ยามอัสดงนะคะ ณ บริเวณแหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งแหลมพรหมเทพเป็นสถานที่ที่ มีชื่อเสียงนะคะ ใน การท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็จะเห็นว่าถึงแม้อยู่ในช่วง ระบาดของโรคที่ร้ายแรงมากที่สุดในขณะนี้นะคะ ก็ยังมีผู้คนนะคะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวนะคะ เข้ามาชมพระอาทิตย์ ตกน้ำนะคะ พระอาทิตย์ตกน้ำยามอัสดงนะคะ เพื่อนๆคะเห็นไหมคะ ด้านขวามือของพี่การนะคะ ก็ท่านก็สามารถมองเห็นเกาะนะคะ ซึ่ง อยู่ระหว่างนะคะ โรงแรม เลอเมริเดียนจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมี พี่ๆน้องๆนะคะ เขามาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายนะคะ ขออนุญาตสวัสดีค่ะพี่ปณีค่ะ นะคะ ตรงหน้านะคะก็เป็นเกาะนะคะ เกาะแวะซึ่งตั้งอยู่นะบริเวณ แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะคะณตอนนี้พี่การก็จะพยายามนะคะ ดึงภาพด้านล่างนะคะ เป็นส่วนของแหลมพรหมเทพนะคะ มาฝากนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ เราก็ดึงภาพเข้ามาอีกนิดนะคะ ดึงภาพเข้ามาให้ใกล้ที่สุด นะคะดึงภาพเข้ามาให้ใกล้ที่สุด นะคะ เอ่อเป็นช่วงปลายแหลมนะคะ ด้านล่างลงไปนะคะเราสามารถเดินลงไปได้นะคะ เป็นช่วง ปลายแหลมนะคะเป็นช่วงปลายแหลม แหลมพรหมเทพนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถดึงภาพนะคะชมบรรยากาศ ตอนนี้พี่การก็ ปรับภาพนะคะให้ห่างออกไปนะคะ เพื่อที่จะ ได้มองเห็นภาพสวยๆนะคะ นะคะก็ณขณะนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นะคะณบริเวณแหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ต นะคะวันนี้พี่การได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปสวยๆให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะได้รับชมนะคะทางช่อง YouTube ช่องน้องใหม่นะคะกาญจนาหนึ่งสาม Channel นะคะได้มีโอกาสนะคะมาถ่ายคลิปสวยๆนะคะ ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมนะคะตรงหน้าก็คือวันนี้การมากับ พี่ปราณีนะคะคู่หูดูโอคนใหม่ของการสวัสดีค่ะพี่ปราณี พี่ปราณีพูดกับเพื่อนๆในช่องกาญจนาหนึ่งสาม Channel หน่อยนะคะ พี่รู้สึกยังไงคะที่ได้มาเที่ยวที่บริเวณแหลมพรหมเทพวันนี้ค่ะ
เออโอเครู้สึกว่าดีขึ้นสบายชิลๆค่ะ
โล่งอกใช่ไหมคะ สบายนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คลิปวันนี้ตอนนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงนะคะอาจจะ ไม่สวยงามมากนะคะการไลฟ์สดของการต้องหยุดชะงักเพราะว่า ระบบเน็ตขัดข้องนะคะการก็ต้องหาวิธี การที่จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมภาพสวยๆงามๆนะคะจาก บริเวณแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตเรานะคะ ตอนนี้อีกประมาณสิบห้านาที พระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ คิดว่าเพื่อนๆที่ ได้มีโอกาสนะคะมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเรานะคะจะเป็นการดีมากเลยค่ะมาเที่ยวที่บริเวณแหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตของเรานะคะจะสวยงามมากมายนะคะ วันนี้การก็ แต่งชุดนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของแหลมพรหมเทพแล้วนะคะก็จะใส่ชุด
บะบา
ภูเก็ตพื้นเมืองภูเก็ตนะคะใส่ชุดพื้นเมืองภูเก็ตบ้าบาเห็นไหมคะ ผ้าสลงสีส้มนะคะสวยงามพี่ปานีเรามายืนคู่กันนะคะ เรามายืนคู่กันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปานี สวัสดีค่ะ เป็นค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะถอดเป็นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายเซลฟี่นะคะ ถ่ายกับ ที่ถ่ายกับ นี่พี่เราทำกล้องไม่ได้เลย
สวยมากเลย
เราต้องถ่ายต้องปรับหน้ากล้อง
ทะเลสีทอง
โอ้ยลมแรงค่ะลมแรงมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะมันจะสะท้อนแสงมากๆเลยนะคะ จะซ้อนจะสะท้อนแสงมากๆเลยนะคะ วันนี้ พระอาทิตย์ รัศมีแรงมากเลยค่ะส่องรัศมีแรงมากเลยนะคะตอนนี้พี่การ อยู่ณบริเวณแหลมพรหมเทพนะคะจังหวัดภูเก็ตเรานะคะสวยไหมคะสวยงามไหมคะสวยไหมคะสวัสดีค่ะ นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆเข้าสู่นะคะ ดูคลิปสวยๆงามๆช่องกาญจนาหนึ่งสาม Channel รบกวนพี่ๆน้องๆเข้ามาให้ กำลังใจเข้ามาดูคลิปของการเยอะๆนะคะ ตอนนี้ นะคะเพื่อนๆ เรากำลังรอชมนะคะ พระอาทิตย์ ยามอัสดงหรือพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า จากบริเวณแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะคะ แหลมพรหมเทพตั้งอยู่ณบริเวณหาดราไวย์อำเภอ เมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ บริเวณหาดราไวย์ตำบลราไวย์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาไม่นานนะคะพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เรียกว่าพระอาทิตย์ยามอัสดงนะคะ วันนี้ พระอาทิตย์จะทอแสงได้สวยงาม มากมากนะคะ ทุกท่านกำลังชมคลิปสวยงามนะคะจาก แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต นะคะพี่การเป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะคะอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่การนะคะแหลมพรหมเทพจะสวยงาม วันนี้ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยว แหลมพรหมเทพนะคะ นี่พี่ปานีอยู่ในกรงด้วยนะคะ ตรงหน้าก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ แหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพเรานี่เป็นสถานที่อยู่ที่สูงที่สุดนะคะของจังหวัดภูเก็ตนะคะเพราะแหลมพรหมเทพเป็นสถานที่ที่วัดระดับความสูงจากน้ำทะเลนะคะ ที่ใช้ในงานทางวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ รู้สึก ดีใจมากนะคะตื่นเต้นนะคะที่ เพื่อนๆกำลังจะได้รับชมนะคะ พระอาทิตย์ยามอัสดงนะคะ พระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะทอแสง สวยงามเหลืองอลาม เราสามารถดึงภาพเข้ามานะคะพระอาทิตย์ยามอัสดงนะคะ เราสามารถดึงภาพเข้ามาใกล้ๆนะคะ ดึงภาพเข้ามาใกล้ๆ ดึงภาพเข้ามาใกล้ๆ ด้านนี้ จะเป็นบริเวณที่ จะสวยงามมากที่สุดนะคะเป็น ซิมโบลนะคะเป็นยูนิคนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะณตอนนี้พี่การก็ พยายามดึงภาพเข้ามาใกล้ๆนะคะ สวยงามไหมคะ พระอาทิตย์ตกณแหลมพรหมเทพนะคะณตอนนี้เรากำลังรอรอเวลาที่ พระอาทิตย์กำลัง จะตกลงสู่พื้นน้ำ ซึ่งวันนี้คิดว่าน่าจะสวยงามมากๆนะคะ ตอนนี้การกำลัง ซูมอินนะคะ ซูมภาพให้เข้ามาใกล้ๆนะคะ ซูมภาพให้เข้ามาใกล้ๆวันนี้พระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้าณบริเวณแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต อย่างไรก็ตามนะคะ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ และก็สร้างความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะในการเข้ามาชมคลิป พระอาทิตย์อาจจะทอแสง วันนี้ อาจจะไม่สวยงามมาก เพราะว่าบริเวณรอบๆดวงอาทิตย์จะมี จะมีเมฆปกคลุม เป็นจำนวนมาก พี่การเองคิดว่า น่าจะ สวยงามพอสมควรนะคะ ณตอนนี้พี่การก็ ซูมภาพนะคะ ให้เข้ามาใกล้ๆนะคะเพื่อว่าเพื่อนๆจะได้รับชมนะคะ ถึงความสวยงามบริเวณแหลมพรหมเทพของเรานะคะณตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า จริงๆแล้วค่ะ ถึงแม้วันนี้พี่การอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดครบหนึ่งชั่วโมง ด้วยเหตุผลที่ว่าเน็ต ไม่อำนวยนะคะอินเทอร์เน็ตไม่อำนวย จึงขอโทษพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมทางช่องไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะกาญจนาหนึ่งสาม Channel นะคะอาจจะไม่ สะดวกนะคะอาจจะติดขัดเล็กน้อยต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะณตอนนี้ กาญจนาหนึ่งสาม Channel กำลัง ถ่ายภาพนะคะพระอาทิตย์ยามอัสดงนะคะ มีเรือหนึ่งลำเล่นผ่านนะคะ นี่คือ sunset นะคะ sunset ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ นะคะภาพไกลๆนะคะจะสวยงามมากนะคะภาพไกลๆจะสวยงามมาก นะคะ พี่ปานี เดี๋ยวเราจะมานั่งด้านนี้นะคะ วันนี้
โอ้สวยมากสวยมาก
อาจจะมีคลิปดีๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ขออนุญาต จบ คลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ